ก็มาดูตัวรุ่น TT75 นะครับ ก็จะให้ดูสภาพภายรอบรถนะฮะ ก็จะเป็นซีรีส์ในส่วนของคล้ายๆซีรีส์เก่านะฮะที่จะเป็นค่อนข้างแบนนะครับ แต่ได้ให้ความรู้สึกว่าค่อนข้างกว้างนะครับ คันเกียร์ต่างๆนะครับ นี่อุปกรณ์คันโยกควบคุมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ คันโยกใบมีด คันเกียร์พีคันเบรก คันเร่งนะฮะ กรองน้ำมันโซล่า กรองเครื่อง ปั๊มโซล่านะฮะ ปั๊ม4สูบนะฮะตัวนี้ นี่ก็ให้เราดูกัน TT75 นะครับ ก็ถ้าใครรถรุ่นสไตล์แบบเก่าๆหน่อยก็มาดูได้นะฮะที่ TT75 คันนี้นะครับท่อไอเสียขนาดใหญ่นะครับ ก็โครงหลังคากรองอากาศนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกรองอากาศมีกรองแก้วด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวหม้อกรองนะครับ นี่กรองน้ำมันเครื่องนะแล้วก็ไฟเลี้ยวต่างๆ มาดูทางด้านขวาทางด้านนี้คันควบคุมนะฮะมีตั้งแต่เกียร์ PTO นะฮะเกียร์หลักคลัตช์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์กุญแจแผงหน้าปัดนะฮะก็ให้เราได้ดูกันก็เป็นกึ่งอนาล็อกและดิจิตอลมาดูทางด้านหลังนะฮะนี่อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีตัวกระบอกช่วยยก1ตัวนะครับผมสำหรับ TT75 ใครสนใจก็มาสอบถามราคาได้นะครับ สอบถามเบอร์เซลล์เข้ามาได้นะครับภายใต้ช่องของเรา